ไว้ก่อนแล้วจ่ายไว้ก่อนแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่วัดโกกแก้ววงพระจันทร์นะครับ
จ่ายแล้วครับครับครับขออภัยด้วย
อำเภอแปลงยาวจังหวัด
อ่า
จังหวัดอะไรวะ
แล้วมันมีรายชื่ออยู่แต่เขายังไม่ได้มารับอ่ะ
ฉะเชิงเทรา ถึงถึงวัดแล้วนะครับตอนนี้ โอ้เจ้าหน้าที่เตรียมรับดีมากเลยขนลุกเลย เห็นการต้อนรับของที่นี่ นะเราบอกว่าเราจะรีบไปงานต่อไปนะท่าน นะพระ อาจารย์ที่ติดต่อก็จัดแจงให้อย่างดีนะพูดคุยกันอย่างนี้แล้วก็พี่พี่ พี่ๆเจ้าหน้าที่ จัดที่จอดรถไว้ให้แบบ คือครูเสร็จแล้วครูพุ่งออกได้เลย <laughs> โอ้สุดแล้วก็คนเยอะมากนะทีนี้ไม่เคยเห็นคนเยอะอะไรขนาดนี้มาก่อนนะครับผม ไม่เคยเห็นงานที่คนเยอะขนาดนี้มาก่อนเอาจริง อาจจะมีนะอาจจะมีแต่ว่า เรารู้สึกตื่นตาตื่นใจมากกับที่นี่ ตอนนี้แม่แม่นางรำก็เตรียม รำถวาย แม่เขาเรียกรำถวายอะไรนะครับ แม่แม่เขาเรียกรำถวายอะไรนะครับตอนนี้
อ่าเปิดเพลงได้เลยครับเปิดเพลงได้เลย
รำ รำถวายเจ้าที่ครับ
อ่ะจะหมดละจะหมดละ
รำถวายเจ้าที่ กลับมาทำไมวะ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตอนนี้โรงทานเริ่มซาแล้วคนก็เลยน้อยโอ้โหนี่ขนาดน้อยแล้วนะ เพียบเลยนะทุกคน <laughs> เพียบเลย ตอนนี้คุณหมูก็หาของกินเหมือนกันนะครับเพราะว่า เมื่อเช้ากินข้าวได้สามคำ อาการมันแปลกๆนะครับก็เลยไม่ได้กินต่อ ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับ เขาลำสวยๆนะทุกคน เขาลำสวยๆ ขอบคุณครับ คนก็ยังเยอะอยู่นะ มหาศาลมากทุกคน เพียบเลยนะครับ ไม่รู้จะไปต่อแถวกินตรงไหนเลยตอนนี้ ได้อะไรกินครับย้ำเกียรติ <laughs> ตรงไหนก็เยอะมุมไหนก็เยอะนะครับ ทราบข่าวว่าวัดนี้ก็เป็นวัดหนึ่งที่มีความสำคัญในจังหวัดนะครับ นะแต่ว่าตั้งอยู่อาจจะตั้งอยู่นอกเมืองนิดนึงนะครับ จริง ๆ แล้วงานกฐินนี้ก็อาจจะเป็นอุปสรรคกับเราอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่เราเร่งเวลานะครับ มันจะมันจะเร่งไม่ได้เพราะว่าเราต้องไปต่อแถวต่อแถวต่อคิว ในการอ่าหาของกินกับชาวบ้านอะไรเงี้ยครับอ่ามันก็เลยทำให้เราเสียเวลากับตรงนี้ไปเยอะนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือมีของกินเยอะให้เด็ก ๆ เลือกนะครับ โอเค ติดตามได้นะครับสำหรับการแห่กฐินที่วัดเกาะแก้ววงพระจันทร์ครับผม